แต่กูว่ามันพองอะ ฮะ อะไร
250
ไม่ถูก เอ้ยอามซื้อมากี่บาท
ไม่รู้
ไม่รู้ทายเอาสิ ทายเดาเดาเอาเดา
300
เอ้ยแพงไป300เป็นรูปอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไอ้รูปรู้ไหม
เห็นรูป
ไอ้รูปรู้มั้ง
ไม่รู้ตาไม่รู้เดี๋ยวแว่นก่อน เอาแว่นก่อนนะ
อามไม่รู้เลยมัน เป็นเรื่องได้แหวนนี้มามันมีพลังอะไรทุกอย่าง
ไหนดูดิ
รู้ออกไหม อะไร มันมีพลังอะไรทุกอย่างนะ แต่สำหรับกูเนี่ยว่าเออกูชอบแหวนนี้เลยสั่งมาแบบมั่วเลยพอดีนิ้วเป๊ะเลยนะ เออ
ถ้าเป็น
แปลกเลยนะ
รูป
สั่งมาแบบไอ้ลบ สั่งมั่วๆเอานิ้วพอดีกูได้ไงครับ
สักบาทสั่งไว้บาท
150
50
แหวน100
สั่งตามเน็ตสั่ง
เน็ตนั่นแหละอ๋อพอดีนิ้วแบบ เหมือน ทำมาเองเลยอะ แต่รูปอะไรไม่รู้ไหมรูปเลย ไม่รู้หรือเปล่า
อืม
ไม่เห็นรู้จักนี่
รูปอะไรเนาะรูปอะไร สิงโตก็ไม่ใช่เสือก็ไม่ใช่
ไม่ใช่รูปสัตว์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่สัตว์นะ
อืม
ไม่ใช่หัวสัตว์นั่นน่ะ
ไม่ใช่ไอ้หัวเม็ดไอ้ รูปช้างรูปคนนี่ก่อน
หนุมาน
อืม อืม
หนุมาน ใช่ไหมเนี่ย รู้จริง โอ้ไฟ ไฟไหม ดูนี่เป็นเออ ไปฟังว่าเอา เช็คเลย ของดีไม่ดี
ดีครับเป็นรูปอะไรเป็นรูปเบ
เอาเจอเขาเอามารู้จักเองแหละ เออ รู้จักเขามาจะเข้าใจเอง ใส่แว่นด้วยเออ ใช่หนุมานนะ ไอ้รูปเป็นรู้จักหนุมานเนี่ย
เหมือนกับหัวโขน อืม
หัวไม่แค่หนุมาน
อืม
หัวหนุมาน
อืม มี เอ
ร้อยเดียวลูก
ตาอาปากตามีแสงอืม
เออ ร้อยเดียว สั่งแบบชอบนะไม่ชอบ เราสั่งแบบ ไม่รู้ใส่เลยนะเห็นแล้วชอบเลยนะ
อืมมันสั่ง
เออ แต่มือเนี่ยพอดีเป๊ะเลย พอดีมันเลย
นี่ไม่กลัวเผาตัวเจ้าของไม่
ไม่กลัว
อืม
เพราะ ชอบเลยหนุมานชอบไม่หนุมานครับไอ้กลัวจะซักไอ้นั่นอยู่
กูไม่
เออ พญา พุทธพญาหนุมานอ่ะ เนี่ยลิงลมอ่ะ ผมชอบเลย
เออใช่
ฮะ
เออใช่ผมว่า หนุมานเล่นเยอะ
เออ
อืม
หนุมาน
อืม
เออเป็นดวง เดียวกันเลย สั่งมาแบบไม่รู้จักนิ้วมันพอดีเลย นิ้วแบบ เออ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยเดียว เออบางทีว่า ผมสั่ง นิ้วไป สั่งอะไรไม่รู้ว่านิ้วเป็นไง เหรียญใหญ่หน่อยไม่รู้จัก
สั่งมาอย่างเดียวสั่งมาไอ้ชุด นี่เอออย่างเดียว
อันเดียว ผมสั่งมาแล้วผมก็ไม่เหมือนของปลอมแหละมันนี่ชอบเลยว่ะ มันมีหลายอย่าง มันมา เนี่ยใส่ไม่
เออของหลายอย่างก็ไม่
ของหลาย มันเอามีดมองไว้หน้าบ้าน ไม่จะไว้หน้าบ้านเนาะ มีดมองเลย
เพราะของตัวเจ้าของ
เห็นตัวไหม
ไม่รู้ว่า
เห็นไหม รอยดูหลังเลย ไม่มองไม่คิดว่า
ตัวของตัวเจ้าของ
มันเขา มีของ มันพระมันคุม มันก็จะคุณดีๆ ลุกก่อนเรา
แล้วขวด โซดาอันนี้ มีโทรศัพท์ใหม่
นี่ เดี๋ยวไม่ได้อุดรเลยขับมาทางเดียวเลย ทางแบบบ้านเลยไม่เข้ามาขับมาไปวัดไปวา โอ้จะไม่มาต่อไปเลย
อยู่ตรงไหนอะลูก
ขวดเปล่าขวดโซดาขวด
มันเรียกเนาะ โอ้ตายตาย ฮักเลยฮักเลย ว่าไปเนี่ย
เอาเจ้าขวดแล้วลูก ยังมีฝาเลย
ทางเลย ทางนี้มา เปิดทางนี้ ทางนี้
หลบ
นี่ครับมาครับแบบนี้ลบ นี่ครับมาจากอุดรนะ มันที่ทางนี่เลย ทางนี้เลย เวลามันบอกเรื่องมันรู้ทางว่ามันไม่เห็นทาง
เขาดูหลายคนด้วยทางเลี้ยวทางอะไรอยู่ใช่ไหม
ไม่เห็นทางเลย มันบอกว่าเลี้ยวเลี้ยวทางเห็นทางเลี้ยวเอาเนี่ยมันมีอยู่
เขาว่าออกข่าวอยู่ลงน้ำลงอะไรเขาออกข่าว
ขับไปแล้วกูจะเลยถอยหลังมาโอ้ ตายอยู่ไปในทางที่ตรงนี้ทางแบบบ้านนอกเลย ที่ทางส่วนใหญ่มันจะง่ายหน่อยนึงเป็น เหยียบได้ ทางนู่นมีไฟ มีเสาไฟ
ไป
เออ
ถึงรักถึงใหญ่
เออถึงใหญ่เลยทางนี้มาอยู่ทางนี้เลย
โอ้ยดูนี่มันเลย
โอ้มาหมดเลยเหยียบตามทางมาเลย
ลงลง
โอ้มาได้
ลงลงไหม
เดี๋ยวหลงหลงอยู่ ไม่หลงแต่มันตามทางมันเป็นทางที่มืดเลย ทางเปลี่ยวอ่ะ นี่คือมากูสองสามขับมาคนเดียวอ่ะ
ถึงบ้าน
ถึงบ้าน สว่าง ก็คือ รถครับ มันจะมี อะไรที่ว่ามันไปด้วยกันได้ ขับมาแบบไม่รู้ทางเลยลูกอ่ะพอตามโทรศัพท์ไปเนี่ย เขาตัวเขาเคยเขาพักเขาพาไปออกไปภูมิที่นี่ ย่อมมันมีไฟแล้วมันเราจะรู้ทางเลี้ยวรู้เลย แปลงหน้าเอ้า เลยแล้วเลยคำเดียวแล้วเอ้า ถอยเลย
ทำอะไร
ทีหลังไม่มาเลยที่โอ้โห ต้องไปเส้นลักได้เลยมันจะมีไฟเขาเห็นไหมล่ะ
อู้ตรงตัว
ถนนใหญ่
เออมีเขาแบบเออนี่เขาสอดไฟเขามืดเลยเนี่ย
เสาไฟฟ้า
เนี่ยสอดไฟเนี่ย วิ่งไปแบบมืด เลยซอยไปมันมืดเลย มันถอยหลังเข้าไป นี่มันมีอะไร มาเบิกทางเบิกตอนคน เฮ้ยคนเดียววิ่งรถอยู่
มีมาแล้ว ผมอุ้มไปไอ้วันเปิดตัวบ้านนะ ไอ้อุ้มไปหายวันนี้ วันละที อุ้มแหลมมาแหละ ผมเปิดประตูวันก่อนนะ หายวันนี้เสียวันที่เรา
Two added minutes has been indicated.